เหี้ยเลยมึงไอ้เหี้ยเบียวโป๊ไอ้เหี้ยแก๊งเบียวโป๊กเกอร์ไอ้ควายไอ้แก๊งเบียวโป๊กเกอร์ไอ้เหี้ยแก๊งเบียวโป๊กเกอร์ไอ้ควายบักบี้ไอ้เหี้ยสมองหมาปัญญาควายไอ้โง่ไอ้เหี้ยตัวปี ไปไกลกันต้องตีไปฮัลโหลตองควยขอเสียงหน่อยตองควยฮัลโหลตองควยขอเสียงหน่อย
ไอ้ควายถ้าสมมติกูเป็นแก๊งโป๊กเกอร์เดี๋ยวกูจะเป็นแก๊งบาคาร่าให้แก๊งกูแก๊งป๊อกเก้าเว้ยน้องไอ้กระจอกไอ้เหี้ยแก๊ง
ขวาสุดคุณหนูโดนจุ
ที่มันอ้อมอ่ะมันมากับปืนนะมันมากับปืนนะ
ไอพี่ทูอยู่กับกูไว้พี่ทูอยู่ไว้ไม่ต้องอยู่ตรงต้น
มันไอ้หลุยมีมีดตัวหนึ่งมาลง
ไอ้หลุยขวาเราจะทิ้งได้ไม่เยอะ
หลังรถคันสีดำด้านขวามีปืนโกพันตัว
กูย้ำอีกรอบนะดึงศพกลับมาไวๆนะดึงศพไวๆนะจะศพมาหรือศพเพื่อนดึงไวๆนะอย่ามึงรอจังหวะชน
เราเล่นด้วยกันก็ได้
ดึงไวๆนะเว้ยกูขอร้องเลยดึงไวๆมึงอย่าเข้าไปตี
มีอีโมจิก่อนเย้
ดึงไวๆนะดึงไวๆนะไอ้สัตว์ดึงให้ไวกว่ามันนะไม่งั้นมึงแพ้นะ เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเพื่อนไหวไอ้สัตว์
เล่นตรงกลางนะไม่ไปขวา
แพ้หน่อยอย่ากรุ๊ปเยอะแพ้
เล่นแค่กลางไฟนะ
ตรงกลางไม่ต้อง
ซ้ายคันหนึ่งซ้ายคันหนึ่งออดี้ซ้ายสุดคันหนึ่งสีขาวตัวหนึ่งนะปืน
ถ้ามันซ้ำกูมึงถึงเลยนะ มันซ้ำกูมึง
ซ้ายขวาสองคันมีปืนหมดเลย
กูมึงถึงเลยนะ
กูเปิ้ลหน่อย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 
เฮ้ยมึงเตรียมแผลรับนะใจเย็นนะใจเย็น
รถดำคันหนึ่ง
มึงอย่ากลัวโดนยิงดิมึงอย่ากลัวโดนยิงดิ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เพื่อนขับอยู่แล้ว
อย่ากลัวโดนยิง
มันมีตรงรถดำหลังรถมันแล้วก็ตรงไหนกัน
มึงต้องค้ำ
รถขาวรถดำ
มึงขึ้นไปค้ำหน่อยขึ้นไปค้ำหน่อย
กระจายหน่อยกระจายหน่อยด้านหน้า
ค่อยๆสวยสวยแผ่ไว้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 สวยแล้วแผ่ไว้แผ่ไว้แผ่ไว้
รีบ
เรามาดันมาเรามาดันมาเรามาดันมา
เล่นได้นะเล่นได้นะเตรียมตัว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 นะ
พี่แป๊ะรีบ
เตรียมตัวรับนะเตรียมตัวรับนะ
แผ่รับแผ่รับแผ่รับ
เตรียมตัวรับฟังกูเตรียมตัวรับใจเย็นๆสติสติหน่อยแผ่ไว้แผ่ไว้ใจเย็นๆใจเย็น
มันล้มหน่อยเอามันล้มหน่อยมันเข้า
มารับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
รอรับรอรับนะรอรับนะ
แทรก
ไปเล่นหน่อยไปเล่นหน่อยเล่นตรงกลาง
ดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมา
คุณต้องมา ไปเยอะด้วยช่วยเพื่อนด้วยดึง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 
ไอ้เกตไอ้เกต
มาดึงมาดึงมา
เพื่อนขึ้นเพื่อนขึ้นมันจะหมดมันจะหมด
ตายไอ้เหี้ย
ไปต่อไปเลยกลางไปดึงเรื่อยๆดึงเรื่อยๆดึงเรื่อย
ดึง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 
ดึงเรื่อยๆไหวไหวไหว
อย่าลุก
อะไรอะไรช่วยหน่อย
โอ้นั่นไงตับแม่
ช่วยหน่อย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 
ตับแปะ ไอ้เหี้ยแต่ไม้นี่มันเล่นออกว่ะ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไอ้รีไว้รีไว้ เฮ้ยไอ้รีไว้เหรอ
ขวาปืนมานะขวาปืนมา
ขวามันยิงนะขวามันยิงนะ
ซ้าย
ศพต่อกูหน่อย
ดึงมาดึงมาอย่าติดไหลดึงมาดึงมาอย่าติดไหลสัตว์ดึงมาดึงมาเยอะ
ศพที่มือพี่ดึงไปหน่อยศพที่มือพี่
อย่าทะลุอย่าทะลุอย่าทะลุใครแหลมทะลุไว้อย่าทะลุ
อย่าทะลุเฮ้ยยิงให้หน่อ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 ย
มีตัวอ้อมขวามานะ
เฮ้ยเฮ้ยมันทะลุพี่หลุยพี่หลุยหลังหลัง
ตายตาย
หลัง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 
มาเฮ้ยชุบเพื่อนด้วยเพื่อนตายเพื่อนตายชุบเพื่อนหน่อยตอนเคชุบเพื่อนหน่อย
พี่หลุยหลังพี่หลุย
แล้วยิงแล้วยิง
ตาย
ไม่รู้
ดึงไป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 
ไว้ก่อนอย่าทะลุ
ไฟกลางเยอะกว่าไฟกลางเยอะกว่า
ไปกลางมา
ได้ศพเรื่อยๆได้ศพเรื่อย
ฟัง
เฮ้ยดึงศพมาก่อนดึงศพมาก่อนขวามัน
เยอะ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 ไปซ้ายหน่อย
อย่าทะลุกลับมาเพื่อนกลับมา
ไปซ้ายหน่อย
เข้าหลังมันเข้าหลังตัวนึงไปหน่อยมาต่อ
หลังหลังทะลุพี่หลุยพี่หลุยหลังทะลุยิงยิง
ไหนตรงไหน
แต่แย่งกันเล่นดิให้หัวใจเล่น
เอาเพื่อนมึงไปไหนสัตว์กูอะไรเหี้ยมากลับบ้านมากลับบ้าน
กลับไปทั้งศพบ้านกลับไปทั้งศพบ้าน
เหี้ย น้อง
อุ้ยอีกแล้วเพื่อนอีกแล้วไม่ใช่ใครเลยเพื่อนนะเพื่อนตีไอ้นี่ใครไอ้นี่ใครวะไอ้นี่ใครตีกูอีกละเอ้ยเออไม่เป็นไรครับพี่เออหยอกเล่น
ไม่ต้องมากลับไปเล่นกลับไปเล่นพี่กลับไปเล่นกลับไปเล่นชุบแล้ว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 
ไปจบเพื่อนมาจบเพื่อนเลยมาจบเพื่อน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 จบเพื่อนนี่จบเพื่อนนี่จบเพื่อนหน่อยจบเพื่อนหน่อย
ต่อกันเด็กขี้อ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งบัฟมึงเคลียร์หลัง
ไปน้องทะลุไป
ชูเพื่อนดิชูเพื่อนดิชูเพื่อนก่อน
เฮ้ยยิงให้ผมหน่อย
หลังบ้าน
เรา
หลุยไล่เพื่อนไล่หลุย
หลังบ้านเยอะไป
อุ้ยอุ้ยเพื่อนตายตรงนี้หมดเลย
บ้านหลังบ้าน
กูชุบแค่นะกูชุบแค่แล้ว
ชุบยัง
กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่
หยิบไปดิหยิบไปดิ
มันจะจุ่มศพนะมันจะจุ่มศพ
ปืนมันบ้านฟรี
เฮ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นพี่ใครอ่ะเออสวย
ตายเยอะตายเยอะ
ไอ้เว้ยเว้ยกันไว้กันไว้กันไว้เพื่อนกันไว้
มาซ้ำปืนหลังได้ปะ
ทำให้ทำให้เอาศพไป
กูล้มกูล้ม
ทำให้ได้ครับ
ล้ม
เฮ้ยพี่แปะสวยปืนตายปืนตาย
ปืนตายปืนตาย
ปืนตายสองไฟใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นมึงปิดตัวชุบดีๆ
มันจะตามมาโค้งไปหน่อย
ล้มหลุยหลุยหลุยช่วยแก้ซ้ายหน่อยบาเลนตายหลุยวาเลนตายวาเลนตายพี่โดนซ้ำหลุย
แก้หลุยหน่อย
หลุยแก้หน่อยหลุยสวย
ทำให้ทำให้ทำให้ถอย
เฮ้ยปืนล้มปืนล้มไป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 
ปืนกลัวไปหนองฟางเลยนะ
เฮ้ยไปเอาวาเลนมา
ฝั่งรถเราฝั่งรถเรามันไปชุบ
ไปฟัง
ฝั่งรถเราฝั่งรถเรามันอ้อมไป
ใจเย็น
เฮ้ยยิงปืนดิหลุยหลุยยิงดิ
ล้ม
เออสวย
โอเค
ไอ้
มันเพื่อนกูได้
พี่ตายพี่เล่นเราเลยผม
เฮ้ยปืนล้ม
สวยไปชุบเลยไปซ้ำเลยไปซ้ำเลยไปซ้ำเลยปืนไอ้ลุยกดไว้กดไว้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกดไว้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 เดี๋ยวให้
เวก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 
ไม่ปืนไม่ต้องยิงปืนไม่ต้องยิงหลังมาเปลี่ยนมีดรอเลย
กูล้มนะกูล้ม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 
ปืนหาปืนหาปืนตรงไหนปืนตรงไหน
ปืนเหลือซ้ายปืนเหลือซ้าย
ซ้ายปืนซ้ายอย่าเพิ่งด่าปืนซ้าย
ปืนอยู่กับกูซ้ายมาฟังหน่อยฟังหน่อย
เกินหมด
เอ้ยหลุยหลุยยิงดิหลุยหลุยยิงดิหลุย
เวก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 
ทำเลยทำเลยทำเลยเดี๋ยวมีให้เดี๋ยวมีให้
ในวอลจะเลี้ยง
อย่าด่าในวอ
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
เก่งมากเก่งมาก
มึงไปด่ามันดิจบเลย
มาด่ามันมาด่ามันมาด่ามัน
ไม่ตาย
ไอ้จอกไอ้ควาย ไอ้สัตว์
เฮ้ยหนี
ไอ้เหี้ย ฟอร์มคุยอะไรไอ้สัตว์
หนี
เดียวไอ้ควายไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
ไม่ตาย
เหี้ย
อุ้ยไม่ตาย
ควาย
อุ้ยไม่ตาย
ไอ้เหี้ย
ไม่ตายอุ้ย
ไอ้เหี้ยต้องคุยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้กาก
ตายแล้ว เออไอ้เหี้ยตอง ไอ้เหี้ยตองควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตองควายไอ้เหี้ยตองควายไอ้เหี้ยตู้
ไอ้เหี้ยตองควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตู้ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยตู้ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตู้สมองหมาปัญญาควายโง่ไอ้เหี้ยตู้ไอ้เหี้ยตองควายไอ้เหี้ยตองควายไอ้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 เหี้ยบักมีดควายขี้ไอ้ควายไอ้ตองควาย
วงแดงก่อนไซ
เหี้ยไอ้สัตว์
เราไม่ได้เจอกันมา
ไอ้แกงตองควายเหี้ย
แก้ปัญหาอะไรอย่างรับปืนห้ามันให้ได้เพราะว่าปืนห้ามันระยะ
ปืนระยะมันอ่ะมันไกลเว้ยแล้วมันป่วนได้ตลอดเว้ยตอนเนี้ยทีนี้พวกมึงต้องดูปืน
ขวาสอง
ไปรับช่วย
กักซ้ายหลังนะฟังกูกักซ้ายหลัง
บอกเดียวขวาเขาบอกเดียว
กักซ้ายหลังนะ
มันจะชนนะมันจะชนนะมันจะชนนะ
ยิงไปก่อนไม่เป็นไรยิงไปเลย
เฮ้ยมึงดันขึ้นไปกลุ่มข้างหน้าหน่อยดันขึ้นไปกลุ่มข้างหน้าหน่อยดันขึ้นไปกลุ่มข้างหน้าหน่อย
อย่าออเยอะกระจายหน่อยกระจายหน่อย
เนี่ยเบี่ยงซ้ายชนได้เนี่ยชนเลย
ฟังกูเบี่ยงซ้ายออกมาหน่อยเบี่ยงซ้ายออกมาหน่อยเบี่ยงซ้ายออกมา
ชนเลยชนเลย
เบี่ยงซ้ายออกมาเบี่ยงซ้ายหน่อยเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้าย
เบี่ยงซ้ายตามเสียงมาเบี่ยงซ้ายมา
กระจาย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 
กระจายไว้กระจายไว้กระจายไว้
ชนดิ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 
รอสัญญาณใจเย็น
ชนดิ
รอสัญญาณ
ชน
ใจเย็นใจเย็นรอ
ชนชนดิ
มันโล่งแล้วมันโล่งมันไม่มีที่เล่นขยับขึ้นไป
ชน ชนชน
ขยับขึ้นมามันไม่มีที่เล่นมันไม่มีที่เล่นอย่าทะลุไปนะอย่าทะลุไปอย่าทะลุ ดึงมันดึงมันดึงไปดึงไปดึงส่งกลับไปดึงมันดึงมันดึงส่งดึงส่งกลับมา ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพดึงศพ
อุ้ยเยอะว่ะเพื่อนเยอะว่ะ
ดึงศพตายดิควาย
โอ้ไอ้เหี้ย อะไรวะเพื่อนแม่งเยอะเว้ยไอ้เหี้ยออกไปยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
อย่าทะลุอย่าทะลุ
ยิงหน่อยลุย
ดึงศพกลับมา
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วมันจะเกิดเพื่อนจะเกิดแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิง
ไปดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไปมันหมดแล้วมันหมดแล้วดึงศพดึงศพดึงศพใหญ่มาเล่นใหญ่มาเล่น เอาคุยอะไรเหี้ย
โอ้เพื่อนอีกแล้วใครวะไอ้เหี้ยไม่เพื่อนแม่งอะไรวะเฮ้ยมึงจะตีแต่กูเลยไงวะกูถามหน่อย ไอ้เหี้ย เพื่อนอีกแล้วอ่ะมันแย่งกันเล่นเว้ยเอ้าแล้วไม่ดึงกู โอ้ อะไรวะไอ้เวอร์ตีกูไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยควยจะได้เล่นก็ไม่ได้เล่นนะโอ้ชอบตีกันเว้ยไอ้เหี้ยแม่งชอบลงมั่วเว้ย โอ้ไว้ก่อนเลยเหี้ย
พลิกไปเลย อย่าเพิ่งไหลอย่าเพิ่ง
โอ้ไอ้เหี้ย แต่ไม้ไม่มี skin มันเล่นออกว่ะ ตัวมันไม่ค่อยเหนืด แพ้ก็เฮียละ คนเราอย่างเยอะเลยดูบ้านเราดิ โอ้แต่เซ็งว่ะเฮียไม่ได้เล่นเว้ย เสียดายเฮีย
ดึงศพเพื่อนไวๆดึงศพเพื่อนไวๆเราเหลือ10มันศพมัน10
อุ้ยกูว่าถ้าไอคนนี้ทะลุมาใครวะ เว้ยไม่มีปืนนี่วะ โดนซ้ำทำไมมันหลุดอย่างนั้นอะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยเราเริ่มขยับกันมาเยอะแล้วเนี่ยมึงต้องบอกเพื่อนนะ อุ้ยถ้าเราขยับเยอะมาเกิดตรงนี้เกิดหมดเลยไอ้นั่นขยับมาโคตรฟรีเลยไอ้ตรงชุบบนรถอะใครอะ ไอ้เหี้ยปืนมันไม่เห็น ไอ้เหี้ยเอ้ามันมาไอ้เหี้ยนี่โคตรฉลาดใครอะอุ้ย yes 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 yes
ไอ้เหี้ยกูมาแล้ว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 ไอ้สัตว์คุยแหละไอ้เหี้ย
เกิดหมดเกิดหมดไอ้เหี้ยไอ้คุย
ชอบชอบชอบ
ไอ้นิกาเด้งเว้ยนิกาเด้งเว้ย
กลับไปฆ่ามันกลับไปฆ่ามันกลับไปฆ่ามัน
กลับไปเลยกลับไปเลย
มึงกลับไปฆ่ามัน
เพื่อไวดิ
อุ้ย
หวยไม่ได้ด่าอีกไอ้เหี้ย อยู่แต่ตรงนี้
กลับไปฆ่ามันไอ้เหี้ย
นะกูจะไปล้วงปืน
ครับผม
ไม่ได้หรอก
ปล่อยไปเล่นปล่อยไปเล่นปล่อยไปเล่นเฟก
แต่หลุยกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำคันนี้คันนี้
ไอ้ปืนสอง
เพิ่มเป้าปืนหน่อยมึง
ก็ดึงไปต่อ
ไอ้ปืนขวาล้มสอง
มึงเพิ่มเป้า
รีบกลับมาได้ป่ะรีบกลับมารีบกลับมามันตื่นก่อนรีบกลับมา
ไปมึงคือแล้ว
ไปด้วยดึงเพื่อนไปด้วยดีใครเพิ่งเกิดอ่ะ
ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่หลุยพี่หลุยผมโดนซ้ำ
ขวาสองปืนขวาสองใจเย็น
พี่หลุยแดงล้มใจเย็นใจเย็น
พี่ไล่ปืนให้เป้าเยอะหน่อยฟังกูทุกคนมึงใจเย็นๆเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดใครเห็นปืนใครเห็นปืนไล่เลยใครเห็นปืนไล่เลยให้เป้ามันเยอะให้เป้ามันเยอะไหวแล้วไหวแล้วสวย
เปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดทุกคนเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยมันจบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้วไอ้คุยไอ้เหี้ยเป้าคุยมาเชมาเชมาเชมาคุยอ่ะ
ไว้กดปืนแล้วมาเชซ้ำแม่งเลย
กดปืนกดปืนเอามาเชซ้ำแม่ง
ไอ้เวอร์ตายตาย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ย
เอาศพมันมาดิมึงเอาศพมันมาบัฟดิมึงเอาศพมันมาบัฟดิ
ไอ้เหี้ยเกมมึงโดนกูดิไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยเกมมึงโดน
ตองควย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 แก๊งหัวควยไอ้แก๊งหัวควยไอ้แก๊งตองควยไพ่เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยเบียวเบียวโป๊กไอ้เหี้ยแก๊งเบียวโป๊กเกอร์ไอ้ควายไอ้แก๊งเบียวโป๊กเกอร์ไอ้เหี้ยแก๊งเบียวโป๊กเกอร์ไอ้ควายไอ้เหี้ยแก๊งเบียวโป๊กเกอร์ไอ้ควายพอไปเล่นจริงไอ้เหี้ยแม่งบอดไอ้โง่ไอ้ควายพอไปเล่นจริงแม่งถึงทูแพ้ไอ้โง่ไอ้ควายไอ้โง่กระจอกไอ้เหี้ยกูว่าสเต้เลยน้อง
ไอ้สัตว์มึงไปเรียกใครมามึงไปเรียกไอ้ตัวมาทำไมไอ้สัตว์มึงไปเรียกตัวฟรีมาทำไมมึงไปเรียกตัวฟรี
ไอ้เหี้ยโปโลโปไอ้เหี้ยโปโลโปโมเลียอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยโปโลโปเลียอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยขี้ข้าชั้นต่ำไอ้เหี้ยปรสิตไอ้เหี้ยโปโลโปเลียไอ้เหี้ยโปโลโปเลียไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยโปโลตัวเลีย
เฟกไปน้องเฟกไปน้องโอ้โห
หลังบ้านโดนมีดตรงนี้สามตัว
ไอสัตว์ปืนกูยิงไม่โดนเลยไอ้เหี้ยยิงโดนบางจังหวะ
ไอ้เหี้ยโดนกูดิไอ้จอก
เก่งจัดอะ
หลังบ้านปิด
ถามคำเดียวเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเนี่ยมึงสวยแล้วเพื่อนไม่อยากพูดดีกว่า
ไอเราบอกสภาก็ได้โนคูดาวป่ะได้เล่น
ไอ้เหี้ยปืนมันโดนกูหมดทุกตัวไอ้เหี้ย
ไม่ไหวกับน้องกูดีกว่า
ว่าเราช่วยกันแก้
ไอ้เหี้ยเวอร์ตีกูแล้วไม่ชุบนะไอ้เหี้ยโดนกู
ตรงไหน
ตรงนั้น
ลงไปเสียวุฒิ
ฝั่งนั้นในวอลอยู่นัวหาปืน
โดนหลังบ้านนะหลังบ้านเราเลยนะ
อยู่ซ้าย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 ไกล
รอ
ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายหนึ่งตึงกระบอกซ้ายหนึ่ง
ออดี้ซ้ายนะออดี้ซ้ายสุดกระบอกหนึ่งนะปืนอ่ะ
ปืนขวาตรงพุ่ม
ใครเนียนอ่ะ
กระบอกหนึ่งแล้วก็
ไอ้เหี้ยรีไวปะเนี่ยไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยหมา
โง่ไอ้ควาย
ขวาเนินเขาตัวหนึ่ง
ตัวยืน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 
ฟังพี่เวอร์เขา
ขวาตัวหนึ่งขวา
มึงยุกลุกขึ้นดิทำให้เขาสับสนดิลุกขึ้นลุกขึ้นเขาจะได้แบบงงกับการยิงอุ้ยเหี้ย
รอให้มันดันมาเล่นง่ายสุดรอให้มันแหลมขึ้นมา
ปืนขวาล้มหนึ่งกูกด
แอบดิแอบดิ
แบบล้อหลอกมันไว้ล้อหลอกมันไว้
เยี่ยวอ่ะเดี๋ยวไปเยี่ยวก่อนเด้อ
ปวดเยี่ยวอ่ะปวดเยี่ยว
ปืนล้มอีก
ปวดเยี่ยวเนี่ย
ปืนมันเล่นหลังไกลนะระวังนะปืนมันเล่นหลังไกลนะระวังนะระวังนะ
ไอมีกระบอกหนึ่งอ่ะตรงเนินเขาอ่ะ
ช่วยดูหลังหน่อย
ก็บอก
เอ้ย
ไอตรงเนินเขาอ่ะเห็นป่ะฝั่งขวา
ไอ้ปืนซ้ายกูผัดกันลมนะ
อีแจ๊ค
ขวาสองนะ
เขาขวา
ไม่ได้อีแจ๊ดนานแล้วว่าสงสารเขาอ่ะ
ปืนอยู่ขวาขวาหนึ่งได้หลุยปืนขวาหนึ่งนะเพื่อนขวาหนึ่งตัวรถสี่
เคนครับมือสงสารมันลอง
ซ้ายออดี้กระบอกซ้ายออดี้กระบอก
ไอ้หลุยปืนขวาหนึ่งซ้ายซ้าย
ผมเป็นคนพูดคนแรกของไฟเอ็มอะผมว่าอีแจ๊ดอะ
ขวารถสี่
ขวาหลุดโซน
อุ้ยไอ้นี่มันหลุดนะเนี่ยพูดตรงๆนะไอ้นี่มันหลุดนะ
เฟรมมึงไม่ด่ามันบ้างอ่ะ
ด่านะเมื่อกี้ผมด่านะ
ขวาดิเฟกดูทางขวาหาว่าไอ้เฟก
ไอ้แก๊งเบียวเบียวโป๊กเกอร์
สตินะสตินะ
ดูทางขวาวิ่งมาทำไมวะไอ้เฟก
มันได้ยากฉันเถอะอยากโชว์
มันโอ้ย
ปืนขวา
มันอยากโชว์เดี๋ยวโดนซ้ำตายนี่เอ้ยเพื่อนไม่ช่วยนะ
ไม่อยากรถ
เดี๋ยวกูเอามันตัวแรกเลยแหละไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วใจเย็น
ซ้ายหน่อยมาเล่นตรงกลางถนนเล่นกลางถนนกลางถนนกระจายไม่ดัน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 
ปืนซ้ายออดี้ลมนะ
แผ่ไว้แผ่ไว้แผ่ไว้
ปืนซ้ายออดี้ลมนะ
กับรถสี่สีดำหนึ่งนะ
ตาย
ขาวหนึ่งสี่สีดำ
ไปอยู่ขวาใครไปเล่นขวา
กันหน่อยกันเฮ้ยสามไอ้เว้ยเอาดิไอ้เว้ยดิไอ้เหี้ยแก๊งเดียวไอ้เดียวโป๊กเกอร์ไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยตองหัวควาย
ดึงมาดึงมาดึงมาเพื่อนดึงมาดึงมาเพื่อนดึงมามีเพื่อนเยอะดึงมา
ดึงเพื่อนมาดิดึงเพื่อนมาดิ
อุ้ยพี่ทูพี่ทู
ดึงมาดึงมาดึง
พี่ทูเฮ้ยสวยเว้ยเอาไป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 แหนเว้ยทำเป็นปล่อยไม่ดึงต่อ ตายตายดึงมาดึงมา
ไอ้เจ๊ปล่อยไอ้เจ๊ปล่อย
ดึงมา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 เอาไว้ตรงนี้แหละเพื่อนเอาไว้ตรงนี้แหละ ไว้ตรงนี้แหละเพื่อน
ดึงมาช่วยดึงมาเจ๊ช่วยดึง
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ย
อะไร
เป็นเหี้ย
เป็นเหี้ยเป็นเหี้ย
ไฟมาตายเสีย
เล่นกับไฟเล่นกับไฟเล่นกับไฟเอา
เอาเพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยเขาเรียกว่าวิธีเนียนตายน้องยิงกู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 ไอ้หลุย ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเฮ้ยยิงยิงมัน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 มันหลุดมามันหลุดมา
ลีก่อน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 
ในบอเยอะฟังกูในบอเยอะ
ดึงศพมันไปดึง
เอาเหี้ยโปเลียดิไอ้พี่ไอ้โปเลียดิเดี๋ยวกูซ้ำเองหนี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 
ดึงมาดัน
ตรงนี้เยอะว่ะ ตรงนี้เยอะ เฮ้ยตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะยิงเฮ้ยยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยตรงนี้มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
อย่าดันนะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ดึงศพไปดึงศพไปดึงศพไปเล่นกับไฟแน่น
มาเรื่อยๆเพื่อนไหวไหว
ใจเย็นใจเย็นเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ดึงศพไปดึงศพไปอย่าไหลดึงศพไปดึงศพไปเฟกดึงศพไปสวยเฟกดึงศพไป
กระจอกไอ้ควาย
ดึงศพไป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 
ไอ้บ้า
ดึงศพไปดึงศพไป
ไอ้แบบมีมันบ้าเอ้ยเหี้ยเหี้ยเอามา
เป้าเหี้ยเด็กเหี้ย
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่โดนพี่
ควายเด็กเป็ดเหี้ยมึงเหี้ยไอ้สัตว์เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เล่นกาไฟเล่นกาไฟเล่นกาไฟ เล่นกาไฟทุบดิไอ้เพื่อนมันทุบดิควายสัตว์ กาไฟเล่นกาไฟเล่นกาไฟ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ไอ้เจเอาศพตรงนั้นไอ้เจเอาศพตรงนั้นปล่อยศพแล้วมันช่วยมันจะ
เล่นกาไฟเล่นกาไฟ
ใจเย็นมึงดึง
ไปเอาศพมาที่ตรงนี้
กลางไฟ
เฮ้ยกันไปกันไปกันไปชุบแล้วชุบแล้วกันไปกันไปกันไปพี่แมนัทกันไป
ไอ้เจไปซ้ำไอ้เจไปซ้ำ
กันไป
นวดหน้าไฟหน่อย
ไอ้สัตว์เล่นกาไฟดึงศพมันไปสัตว์
กูตอนนี้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไป
ดึงศพไปดึงศพไปเล่นกาไฟ
โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยบักบี้ไอ้เหี้ยสมองหมาปัญญาควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยตัวปี ไปไกลกันต้องตีไปไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไม่มีใครเขาช่วยมึงได้หรอกโง่มึงโดนกูแล้วไอ้ควาย
ดึงมาดึงมาฟังกู
ถอยตกยัดติด
เนินปืนใต้เนิน
อะไรอะไรมึงโดนไม้เดียว
เยอะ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 
เออพี่ไม้นัทเอามันเฮ้ยปืนมันอยู่ใต้เนินซ้ายปืนมันอยู่ใต้เนินซ้ายมายิงหน่อย
อยู่ใต้เนินอยู่ใต้เนิน
กันพี่
ใจเย็นใจเย็นเล่นตรงกลาง
อย่าเพิ่งดันนะ
โง่ไอ้ควายไอ้จอกไอ้ควายกลัวไอ้เหี้ยไฮเฟกเว้ยน้องเหี้ยได้ยินชื่อมึงก็ผวาแล้วไอ้ควายไอ้โง่
หลุยฟังกูหลุยฟังกูหลุยฟังกูปืนกลางไฟสองกระบอกหลุย
โอเคแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
ปืนล้มเนี่ย
บ้านมันแตกฟังกูบ้านมันแตกไหวแล้ว ไหวแล้วบ้านมันแตกบ้านมันแตก ใครเกิดแล้วไปเติมตรงกลางไปเติมตรงกลางฟังกูดันขึ้นมาดันขึ้นมาเล่นบ้านมันดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เพื่อนกดไป
ตรงนั้นเต็มเลยว่ะ
แดงไอ้ล้มไอ้โกแดง
ขึ้นมาดันขึ้นมา
ขึ้นมาเพื่อน
มาแตกแล้วว่าแตกไปเฟกเฟกชุบเพื่อนก่อนเฟกชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
ไม่อยากชุบอ่ะไม่อยากชุบอ่ะ
มีปืนนะเล่นได้แค่นี้เหรอ
เว้ยนั่นใครไอ้นั่นแม่งโชว์เดี่ยวเว้ย
โดนกูลื้อระบบหมดแล้ว
ไอ้นั่นแม่งโชว์เดี่ยว
มีปืนหน้าเล่นได้แค่นี้โดนกูลื้อระบบหมดแล้ว
ตัวนี้หน่อยหัวขาว
ไอ้นั่นแม่งโชว์เดี่ยวเว้ย
หัวขาวกดให้หน่อยกดให้หน่อย
คนนึง คนนึงหลังบ้าน
ไปกดให้หน่อยเพื่อนกดให้หน่อยไปแล้วไอ้หลุยกดให้กูหน่อย อย่าเพิ่งด่ากดให้กู
มึงมีหน้าที่แค่ชุบอีควายมึงทำเหี้ยอะไรกูได้มึงมีหน้าที่แค่ชุบอีควาย
เอาเลยพี่เอาเลย
หน้าที่แค่ชุบกับกักศพอีควาย
ปืนน้อยกับกูเลยไอ้สัตว์
ปืนมันยังกากไม่ไหว
มาดิมาด่ามันดิสัตว์
เอ้ยเดี๋ยวมาด่ามัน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 
เองไอ้สัตว์
ไอ้รั่ว
เหี้ยแก๊งตองควยเหี้ยแก๊งตองควย
ตองไงนะเพก
ตองควยตองควย แต่อย่าด่า
ควยกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกโคตรกากไอ้เหี้ยโคตรกากขอบคุณขอบคุณขอบคุณเคยย่าขอบคุณเคยย่า
มึงเอาควายตัวผู้ควายตัวเมียให้หมดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตีแม่งพังไปข้างนึงเลยไอ้เหี้ยแก๊งตองคุยไอ้เวร
ไอ้แก๊งตองควยไอ้แก๊งเบียร์โป๊กเกอร์ไอ้ควายแก๊งตองควยแก๊งเบียร์โป๊กเกอร์ไอ้โง่ไอ้ควายสมองหมาปัญญาควายไอ้โง่ไอ้ควายไอ้เหี้ยโปเรียไอ้เหี้ย
มีมึงไงถึงแบ
ไอ้เหี้ยหัวมีรังแคไอ้น้อง
ขยะอีขยะอีขยะอี
ไม่เคยดูมา
เซ็ตของเซ็ตปืนเลยเซ็ตปืนเลย
กูมาชุบไอ้แหนมไอ้แหนมมาชุบ
ว่าพี่
บ้านกูตีหลังบ้านตายหมดเลยเหี้ยสี่ศพไอ้สัตว์
มากเก่งมาก
ไอ้กูรู้จัก
ว่าพี่
เพื่อนเอาผ่านน้ำหน่อย
อุ้ยเสียงมันดัง อะไรนะพี่
มึงหัวน้ำเงินป่ะ
ใช่ใช่ใช่
กูเห็นตีลั่นจัดเลยอ่ะ
เอารออะไรล่ะพี่ที่ไม่มี skin อ่ะที่ไม้ไม่มี skin อ่ะ
เออ
ลั่นจัด
สี่วิวนั้นแทนป่ะ
แน่นอนพี่
กูเห็นหม่องไม้อย่างควายอ่ะเล่นอย่างควาย
ใคร ใคร อะไรไม่ใช่ผมนะ
ยีแซวเล่นน้องเฟก
ฮัลโหลรีไวท์เสริมหน่อยรีไวท์เสริมหน่อย
อย่าได้ใจนะ
เราชอบหลอน
เงียบลงลง
หนึ่งสองครับลง ลง
มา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 
ลงลงไอ้แหนม
มาเต็มตัวเต็ม
ปืนนี่หักปืนนี่หักปืนนี่
ปืนอยู่ปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ขึ้นมาหน้ารถหน่อยเก๋าหน่อยเก๋าหน่อยขึ้นมาหน้ารถหน่อย
เก่าๆหน่อยเล่นเก่าๆ
ขึ้นมาหน้ารถหน่อยขึ้นมาหน้ารถหน่อย
ดันขึ้นไป
ไหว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 รอจบรอจบมันรอจบมัน
แพ้แพ้แพ้
แพ้แพ้ไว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 ้
ฟังกูนะตีงูตีให้ตายสัตว์
โกแดงล้มปืนสาย
เอาแม่งให้จมรอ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 กูล้มกูล้มกูล้ม
ก่อนแล้วก่อน
รอให้มันดันมานิดนึงรอให้มันดันมานิดนึง
ปืนขวาหนึ่งกระบอกรถขาว
อย่าดันนะอย่าดัน
ไม่ต้องรีบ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  ไม่ต้องรีบใจเย็นเย็นเย็น
เบิร์นไปเบิร์นไปเบิร์นไป
เล่นเหมือนเดิมโดดไว้โดดไว้เล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
กระบอกหนึ่งนะรถขาว
ตองคุยฮัลโหล ตองคุย
ฮัลโหลตองควย ฮัลโหลตองควยขอเสียงหน่อยตองควยฮัลโหลตองควยขอเสียงหน่อย
ใจเย็นไม่ต้องดันไม่ต้องดัน
ไม่ตองควยมา อุ้ยติดลำไอ้เหี้ยอุ้ยติดลำไอ้เหี้ย ติดลำความแรง
ปล่อยเลยเดี๋ยวกูไปรับศพพี่เสียปล่อย
เอาไอ้เหี้ยตองควยโง่ไอ้เหี้ยคอมกูแรงไอ้น้อง
ตายตายอีก ไอ้เหี้ยตองควาย ดึงศพมันดึงศพมันดึงกลับไปกลับไปกลับไปจะหมดแล้วกลับมันมาไหวแล้ว
เอ้าอุ้ยเอา
ไหวแล้วแล้วตรงกลาง
เอาเหี้ยมันไปชุบนู่นเฉยเลย
อย่าลงตัวเดียวกันอย่าลงตัวเดียวกันอย่าลงตัวเดียวกันมึงโง่เลยมึงเล่นตัวนอนทำเหี้ยอะไรมึงโง่เล่นตัวนอนทำเหี้ยอะไรมึงโง่เล่นตัวอะไรไอ้ควาย
เออสวยสวยเอามัน
ไอ้เหี้ยตองควาย
เลยดึงมาดึงมาดึงมา
เออสวยสวยไอ้เหี้ยตองควยโดนพี่กูพี่เหลี่ยมเว้ยพี่กูเหลี่ยมดูไว้น้อง พี่กูเหลี่ยมดูไว้พี่กูเหลี่ยมดูไว้ไอ้เหี้ยกระจอก
สอนเล่นตัวนอนไอ้เหี้ยแก๊งปัญญาอ่อนเล่นตัวนอนไอ้เหี้ย
โดนแต่ปืนยิงเว้ยไอ้เหี้ยช่วยหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยควายเล่นตัวนอน
พี่กูเหลี่ยมดูไว้เว้ยน้องไอ้เหี้ยมึงสวยเปล่าไอ้เหี้ยตองหัวควายไอ้เหี้ยแก๊งตองหัวควายไอ้เหี้ยแก๊งเบียร์โป๊กเกอร์
ไอ้เหี้ยแก๊งตองควายไอ้เหี้ยตัวเบียร์โป๊กเกอร์ไอ้ควายไอ้เหี้ยเกตไอ้เหี้ยเกตโตเกียวเบียร์พอกัน
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนนี่ว่ะ
โตเกียวเบียร์พอกันมึงไอ้มึงเหยียบกูชบมึงชบดิมึงชบดิ
ชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
แดงล้มไอ้เหี้ยกูแดงล้ม
เดี๋ยวผมซ้ำเองเดี๋ยวผม ขอซ้ำขอซ้ำขอซ้ำ
กันเกตเกียวเบียร์พอกันไอ้ควาย มึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมาดันขึ้นมาไหวแล้วไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่โดนแต่ปืนยิงไปอยู่ฝั่งเนี้ยไอ้เหี้ยไม่สนุกเลย
กูล้ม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 
ไอ้เหี้ยไม่สนุกเลยไอ้เหี้ยโดนแต่
ปืนกระบอกนึงอยู่ตรงเสาไซปืนกระบอกนึงอยู่ตรงเสา
เฮ้ยโดนแต่ปืนยิงเว้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ
ทำเหี้ยอะไร
ทำอะไร
เหี้ยเสี่ยวเหี้ย
เว้ยพี่
เอาเร็ว
กูกันนะกูกันบ้านนะ
เฮ้ย เฮ้ยปืนไอ้เหี้ยโดนแต่ปืนเฮ้ย
ไปเอาไปคาตีนี้ไปคาตีนี้
ช่วยหน่อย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  เฮ้ยสวยสวยสวย
ปืนอยู่ฝั่งขวาสองกระบอก
ก็เป็นตัวฟรีควาย
ยิงมันดิไอ้หลุยไอ้หลุย
ทะลุทำไมอ่ะมึงทำรู้
เฮ้ยใครโทรมา
ทะลุมาทำไมอ่ะ
ยิงปืนขวาล้มหน่อยขวา
อุ้ยค้างคอมค้าง
อยู่หลังบ้านมาแตกหลังบ้านมาแตก
หัวร้องมึงยิงปืนขวาล้มดิไอ้หลุยกูขอ กูขอให้เม็ดเดียวกูขอให้เพื่อน
เฮ้ยไอ้ระวัง
ขวามือปืนยิงขวามือกลางไฟ
ทำยิงปืนขวาได้กูให้เพื่อน
เฮ้ยอะไรประเทศ
อีดอกนี้กลางไฟดีหลุย
แดงล้มไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูแดงล้ม
เอง
ใครโทรมาวะไอ้เหี้ย
ปืนล้มปืนล้ม
มึงล้มมึงเอาดิไอ้สัตว์ปืนด้วยกับกูเลยไอ้เหี้ย
หลวงควายอยู่เลยเหี้ยมาตาย
ไอ้หลุยยิงนี่หลุยหลุยยิงนี่หลุย
เฮ้ยอะไรวะอุ้ยโดนพิษเฮ้ยเฮ้ยโดนพิษ
ตายลัง
เฮ้ยโดนพิษเฮ้ยโดนพิษพี่ผมโดนพิษ
จบแล้วจบแล้วจบแล้วเพื่อนสวยมาก
จบแล้วจบแล้วมันโง่มันโง่
จอกไอ้ควายเอ้ย
มาส่งมาล้มด่ามันดิส่งมาล้มด่ามันดิ
หลุมแรกให้แม่งเหรอไอ้สัตว์
คุยเฮียแม่งภาพเดิมเลยเฮียกระจอกจัดไอ้สัตว์ชนะได้แค่คะแนนเดียวไอ้สัตว์ทำเอง
แน่นอนแน่นอนไอ้พวกแก๊งไอ้เหี้ยโปเรียไอ้เหี้ยตัวไอ้โปโรโปเรีย ไอ้เหี้ยโปไอ้เหี้ยเด็กตบมาดิเด็กตบมาดิไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยแก๊งโง่ไอ้เหี้ยแก๊งตองควยไอ้เหี้ยแก๊งตองควยไอ้เหี้ย
ควยแก๊งโป๊กควยเหี้ยแก๊งเบียร์โป๊กเกอร์ไอ้ควายถ้าสมมติมึงเป็นแก๊งโป๊กเกอร์เดี๋ยวกูจะเป็นแก๊งบาคาร่าให้แก๊งกูแก๊งป๊อกเก้าเว้ยน้องไอ้กระจอกไอ้เหี้ยแก๊งมึงแก๊งอะไรมึงไอ้เหี้ยตองควยไอ้โง่
ให้เอาจริงเอาจังขนาดเนี้ย
พี่เลี่ยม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 มาผ่านพี่เลี่ยม
เจเจมึงขึ้นผิดคันเปล่าครับ
เอาผ่านเอาผ่านรับกูหน่อยด้านหลังเอาผ่านเอาผ่านกลับมารับหน่อยเอาผ่านฮัลโหล
ไอ้เหี้ยพาบีเอ็มกูไปวะ
ลุยไปรับพี่เลี่ยมลุย
บีเอ็มหาย
บีเอ็มหาย
ขึ้นมา
บีเอ็มหาย
รับหน่อย
เห็นมา
ไปไม่ถึง5 นาที ไปไม่ถึง5 นาที
ไอ้เหี้ยโกโดนกูหมดไอ้เหี้ยโกแดงไอ้เหี้ยเกตโดนกูหมดเลย
ไอ้เฮียนี่ไม่ฟังนะไอ้เฮียนี่ แผดไฟตรงไปหดหัวอยู่ไหนไอ้สัตว์แผดปืนมาแพ้พวก
มันจะแอคหาพ่อมันเหรอวะไอ้เหี้ยเล่นอย่างกากเลยเหี้ย
ใครส่งอะไรเนี่ย
คำพูดกับการกระทำไม่สวนทางกันชิบหายเลยเหี้ยบอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายบอกเก่งปืนแต่กูไม่เห็นเก่งสักตัวไอ้เหี้ย
แชทแบน
แม่งไฟอย่างไวเลยเหี้ยไม่ใช่กาก
ไฟแรกเรามาเกม
แต่ละตัวไอ้เหี้ยโอ้สภาพตีหัวกูยังไม่แตกเลยควายบอกให้ไปอัพไม้ก่อนเธอไอ้ควาย
เหี้ยแค่ห้องเครื่องก็ต่างกันแล้วเห็น
ควายมึงฟังนะแค่ห้องเครื่องก็ต่างกันละเหี้ยคนละระดับไอ้ควายไอ้เหี้ยห้องเครื่องกึ่มไอ้เหี้ยห้องเครื่องกึ่ม
อีลีกูเลิกรถ
พี่หลุยไฟแรกเรามาเกมพี่หลุย
ไอ้เหี้ย
ไฟแรกมาเกม